Baby, take my
สวัสดีครับ
I want
วันนี้พบกับพรนิสสันชอระวันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่กับนิสสันอเมร่าโปนะครับผม วันนี้อยู่กับนิสสันอเมร่าทีมเทาเลยนะครับผมต้องบอกว่า เทาทั้งหมดเลยนะครับผม มีรถพร้อมส่งมอบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น EL รุ่น V VL นะครับผม หรือว่า VL Sport Tech
Standing there,
นะครับผม มีรถพร้อมส่งมอบทีมสีเทานะครับผม โปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ออกรถเพียง 19,900 เท่านั้นนะครับผม หรือลูกค้าท่านใดสนใจดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม ตอนนี้นะครับผมดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะครับผมนาน 48 งวดนะครับผมสำหรับเจ้าอเมร่าพันเทอร์โบนะครับผม แล้วก็เป็นอเมร่าทีมสีเทา มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็สีไม่ใช่เฉพาะสีเทานะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสีไหนทักมาสอบถามได้เลยพรมีรถพร้อมส่งมอบนะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ ดอกเบี้ย 0%นาน 48 งวด หรือดาวเริ่มต้นเพียง 19,900 บาท เดี๋ยวดูครับว่ารุ่นที่มีมีอะไรกันบ้างนะครับผม ไปครับ
'Cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie.